เดี๋ยวหนูจั่งไปตัดเอา
อืม
เราชิลชิลบ่ต้องทางการหลายนะคะแม่
อืมเอาเอาเอา
ก็มื้อนี้นะคะหนูจะมาขอข้อมูล ในส่วนของหนูนี่หนูสิอีกเรื่องหนึ่งหนูสิเป็นการเฮ็ดโปรเจกต์จบ แต่ว่ามื้อนี้พาหมิวมา
เออ
มาเฮ็ดวิจัยเรื่องแม่
เออ
อ่า การ การรำผ้าขาวม้า
เออ
รำพื้นใช้ผ้าขาวม้า หมิวถาม
เออ
อ่า หนูอยาก อ่า ก่อนอื่นอยากให้แม่แนะนำตัวก่อน
เอ้า มึงรู้จักแม่ติ
<chuckles> รู้จักอยู่
อ๋อ ก็ถามเรื่องประวัติ
เอ
ประวัติ
อ่า ถาม ถาม
อ
ก็เว้าไปก่อนแล้วจั่งไปจดเอาเนาะ อยู่ในคลิปเอา
เออ แม่
แม่เกิดวันที่เท่าใดคะ
เอ อ ฉันชื่อวันดี พลทองสถิต เกิดพ.ศ. สองพันสี่ร้อยเก้าสิบสาม เกิดวันที่ยี่สิบสี่ธันวาตัว
ยี่สิบสี่ธันวาแม่เกิดอยู่ไสครับภูมิลำเนา
เกิดภูมิลำเนาอยู่บ้านดอนธาตุ ตำบลหนองตูม อำเภอเมือง จังหวัดขอนแก่น ก็เลยย้ายว่าอยู่พุ่นเจริญยาก แต่พ่อเพิ่นก็เลยพาย้ายความพ้อง มาอยู่บ้านหนองหิน ตำบลศิลา
บ้านหนองหิน ตำบลศิลา
เออก็ตำบลเดียวกัน แล้วก็บ้านอยู่เดี๋ยวนี้ปัจจุบันอยู่บ้าน
บ้านโกธา
ศิลา หนองหินหมู่แปดย้ายมาอยู่หมู่ยี่สิบห้าคือบ้านโกธา
อืม อืม
ก็ตำบลศิลาคือเก่า
บัดนี้ชีวิตในวัยเด็ก แม่เป็นจั่งใดคะ
โอ้ มันยาว
เอาพอสังเขปก็ได้เป็นลูกเต้าเหล่าไผ
พอสังเกต เป็นลูกพ่อบุญมาแม่ทองดี มีพี่น้องร่วมท้องกันสิบคนยิ่งแปด
ค่ะ สิบคน
เออยิ่งแปดชายสองสุดท้องผู้เก้าผู้สิบนี่เป็นผู้ชายนั่นล่ะได้เป็นหมอลำสองคน
เป็นผู้หญิงเบิดเลยอ๋อ
คือแม่ทองปิมผู้ผู้ที่แปดสุดแม่ยิ่งมันเถอะแม่วันดีนี่เป็นผู้ที่หกอืม
แม่เป็นผู้ที่หก
เป็นคนที่หก
แต่ว่าคันลูกผู้ชายนี่คือผู้ที่
คือผู้ที่เก้ากับผู้ที่สิบ
ผู้ที่สิบ
เออ
บัดนี้พี่น้องสิบคนนี่มีผู้ใดยังผู้ใดไปแล้วแม่
ผู้ที่หนึ่งผู้ที่สอง
ผู้ที่หนึ่งผู้ที่สอง
ผู้ที่ห้าไปแล้วสาม
ไปแล้วสาม เดี๋ยวนี้เหลือเจ็ด
ยั่งเมด เออ
อืม ก็ยังติดต่อกันภายในพ
เออก็อี่ยู่นี่ล่ะก็อยู่บ้านหนองหินก็อยู่บ้านโกธาคือเก่าบ่อยู่ไกลกัน
น้องก็ยังคุยกันอยู่ อืม บัดนี้ชีวิตวัยเด็กไปแล้ว บัดนี้ชี ชีวิตช่วงเรียนแม่เรียนประถม
ประถมอยู่พูนบ้านหนองขามทางงามอำเภอศรีบุญเลี้ยง
ศรีบุญเรืองจังหวัดหนองบัวลำภู
ผมหนองบัวลำพูแต่กี้มันมันเป็นจังหวัดอุดรอำเภอโนนสัง
อุดร อำเภอโนนสังจังหวัดอุดรธานี
เออ เออเดี๋ยวนี้มันจังค่อยมาเป็นอำเภอศรีบุญเลี้ยง
อืม
เออจังหวัด
จำจำได้บ่ช่วงนั้นเป็นช่วง พ.ศ. ใดแม่
เออ ไล่ย้อนคืนบ่เข้าโรงเรียนสี่ปีสี่ปีก็มาออกโรงเรียนพศศูนย์สองแหม
สองห้าศูนย์สอง
เออเนี่ยออกโรงเรียน
ออกแม่นบ่คะ ป.ใดคะ
ปสี่
จบ ป.สี่
เออสี่ปีจบ
สองห้าศูนย์สองบัดนี้จบ
อืม
จบ ป.สี่ มาที่ว่าอันเดียวกันบ่ที่ว่าแม่เว้าให้ฟังว่าที่ว่ากลับ กลับมาบ้านแล้วพ่อตาย
เออเออเออล่ะไปไปเป็นอยู่ศรีบุญเลี้ยงนำพ่อใหญ่เพิ่นขอให้เป็นลูกเลี้ยง
อืม
เพิ่นลูกน้อยเพิ่นว่าลูกแม่นี่หลายเพิ่นพ่อแม่นี่เป็นหลานเพิ่นเพิ่นเลยขอแม่วันดีนี่ไปเป็นลูกบุญธรรมเพิ่นเลยได้เข้าโรงเรียนอยู่พู้น
อืม
จบจบแล้วก็เลยลักหนีจากเพิ่นมาคืนฮอดบ้าน
อืม
ลักหนีค่ะกลับมาฮอดบ้านเพิ่นเห็นแต่งุ้มถ้วยงุ้มบ่วงเต็มอยู่แม่บ่อยู่เพิ่นก็เลยว่าแม่ไปปลูกผักก็เลยนำออกไปเพิ่นก็เลยว่าแล้วแล้วพ่อเออ
งานศพแล้วแล้ว
แล้วแล้วเก็บดูเก็บหยังเรียบร้อยแล้วว่าซั่น
อืม
มากับฝนบ่ตกหลายปีเด้แต่กี้บ่มีคลองน้ำเลยว่ามีมีหมอลำวงหนึ่งอยู่ในบ้านหนองหินนั่นล่ะมีพ่อลุงท่าปัจจธรรมคือแม่เพิ่นเป็นพี่ยิ่งอีพออยู่เฮียนวันทอแม่ของพ่อลุงท่านแม่ของแม่วันดีนี่แม่ท่องดีเด้
อืม แม่ทองดี
เราก็เลยว่าลาว่าซั่นน้องก็กินข้าวเจ้ามันให้ไอที่สิบเนี่ยทำงานธกสนี่บ่มาข้าวเจ้าเยอะเขียมีแต่ให้
อืม
ไปเรียนล่ำซะไปว่าซั่นเพราะว่าต้นทุนแม่เนี่ยตั้งแต่เป็นเด็กน้อยก็มักอยู่แล้วไปเรียนล่ำ
มักหมอลำอยู่แล้ว
เออที่แม่เสี่ยวไปฝากพ่อลุงว่าซั่นอยู่คุมน้อยบ้านเดียวกันนั่นละหมู่แม่อยู่กลางบ้านหมู่เพิ่นอยู่คุมป้าม่วงเลยเอิ้นคุมน้อย
บ้านหนองหิน
เออบ้านน้องหินคือกันมันมีคุมน้อยคุมใหญ่
วันนี้เว้าฮอดอาจารย์ อาจารย์หมอลำผู้แรก ครูหมอลำผู้แรกที่แม่ไปเรียนนำ
คือพอลุงท่าปัจจธรรมนี่ล่ะ
อาจารย์ทาปัจจธรรมก็คือผู้ที่แต่ง
เออ
อ่า นางจัน จันทจรนี่
นางจันทจร
บัดนี้ชื่อวงเพิ่นชื่อหยังแม่
ฟื้ซื้อวงอยู่น้ำกันแหละแต่กี้อยู่สามัคคีลุงนคร
สามัคคีรุ่งนคร
เออยังบ่ท่านแยกกันเด้
นำทีมโดย
นำทีมโดยร่วมกัน
ร่วมกัน
ยังเอินสามัคคี
โอ้ บ่มีผู้ใดเป็นหัวหน้าผู้ใดผู้หนึ่ง
เออ บ่มีผู้ใดเป็นหัวหน้าผู้ใดผู้หนึ่งเงินค้ำกำแก้วหูจักน้ำกันเบิดจ้างสามสิบแปดสิบบาทรู้น้ำกันเบิดแล้วก็มาแบ่งกัน
แล้วมาแบ่งกันมาหารกันเท่าเท่ากันหมด
เออ เออคันมันเศษเหลือไปสิบบาทห้าบาทก็เอาไว้ซะก่อนแบ่งกันมันลงโตว่าได้ก็จะเฝ้าเฮ็ด
อืม เอาเข้ากองกลางไป
เอาไว้ซะก่อนฝากบ่ได้ฝากหมอลำในกลุ่มนั้นเด้
อ่ะ
ฝากพ่อแม่ของหมอลำผู้เป็นถ้ำที่สุดให้เพิ่นถือไว้ให้
อืม ส่ำว่าเป็นธนาคารของวงจั่งซี้
เออ
อ๋อ
เอิ้นเพิ่นเอิ้นว่าเลขหางหมา
เลขหางหมา
อืม
เงินเหลือนั่นติเงิน <laughs> หารกันบ่ลงตัว
เงินเหลือเอาไว้ถ้าแบ่งให้พ่อใหญ่นั่นเลาเก่ง
แม่นบ่ครับ
เลาเก่งเลข ต้องจั่งซี้จั่งซี้มันสิได้ผู้สลึงผู้ห้าสิบพ่อใหญ่นั่น
อืม อ๋อเพิ่นไปให้เพิ่นจัดแจงเลย
เลาเลาเก่งก็เลยว่าพ่อใหญ่นี่เก่งเลขหางหมา เลาบ่กินเล็กกินน้อยเอาฝากเลาไว้
อืม
เพราะว่าลูกสาวเลาก็เรียนลำแล้วก็ลำนำเรา หั้นเดะก็เลยเอิ้นว่าสามัคคีรุ่งนครมาแต่แต่แม่บ่ทันไปเป็นหมอลำพู้นล่ะ
อืม
เพิ่นตั้งกลุ่มกันไว้
iPad แล้ว แล้วบัดนี้ พอแต่ว่าเข้าสามัคคีรุ่งนครนี่ บทบาทของแม่
บทบาทที่แรกก็เป็นโตมาเล็กเกะกะ
เป็นหยังเกาะครับ
ตัวเป็นโตมาเล็กเกะกะเป็นคืนหนึ่งสี่ตัวห้าตัว
เป็น
คันได้ลำคันสมมติว่าก็เป็นพ่อพญาจั่งซี้ ก็เป็นเป็นแม่พญาจั่งซี้ในเรื่องนั้นมีฉากเดียว ฉากต่อไปเขาก็เปลี่ยนสินเปลี่ยนเสียมาเป็นตัวอื่น บ่ได้เป็นบ่ได้นอนอยู่ซื่อๆคือหมดฉาก บ่ได้ออกอีก เพิ่นก็จัดให้เรียนตัวอื่น เพิ่นว่ามาเขมาคะมาขาบ่ได้เป็นนางเอกบ่ได้เป็นตัวโกง
บ่ได้เป็นตัวหลัก
เออบ่ได้เป็นตัวหลัก
ก็คือส่ำยางนำ นำเขาซื่อซื่อบ่
โว้ยบ่แล้วก็ลำคักๆนี่แหล้วออกไปเป็นตัวอื่นก็ลำมีความลำคือกันเด้บ่คือหมอลำซุมื้อนี้
บ่ แต่หากเป็นกลอนกลางแม่นบ่
เออคือคือเพิ่นสอนได้กี่เพิ่นก็ลำเลียงหยังก็สร้างลำความเก่านี่ล่ะบัดเว้าจังเป็นผู้ใหม่
บ่ โอ้ ก็ลำกลอนลำนี่ลำกลอนกลาง
เออลำทั่วๆไปเออไป
อ๋อวอนแฟนจั่งซั้นจั่งซี้ไป บัดนี้พอเข้าเรื่องปุ๊บก็เป็นจั่งใดน้องพี่จั่งซี้ก็
เว้า
เว้าไปแม่นบ่
เออเป็นความเว้าความเว้าเป็นเป็นเชียไปคือพญาคือตรงโตดไป
อ๋อ บัดนี้พอแต่ว่าอันนั้นคือช่วงแรกแรกสำหรับการก้าวเข้ามาในวงการหมอลำของแม่
เออ
บัดนี้พอเข้ามาปุ๊บสามัคคีรุ่งนคร ถึงจุดเปลี่ยนของแม่บัดนี้ จุดเปลี่ยนของแม่คือ
จุดเปลี่ยนที่ออกจากเพิ่นแม่นบ่
อ่า จุดเปลี่ยนที่แม่เริ่มมีชื่อเสียง
เออเริ่มมีชื่อเสียงเนี่ยว่าแม่นพ.ศ. เท่าใดว่าจำบ่ได้ มันสิเป็นศูนย์ศูนย์เจ็ดศูนย์แปดศูนย์เก้านี่ล่ะอยู่ว่างนี่ล่ะ
ศูนย์เจ็ดศูนย์แปดศูนย์เก้า
ยังบ่ทัน สิบบ่ทันหนึ่งทันยี่สิบเด้บ่ทันถึงก็เริ่มเริ่มเริ่มมีชื่อเสียง
ป. สี่ ป. จบ ป. สี่ ปีศูนย์สอง
เออ
จบ ป. สี่ ปีศูนย์สองก็อายุสิบปีเดะเนาะ
สิบสองปี
สิบสองปีบ่ครับ ป.
อืม
สี่ ป.
เออ
บ่ อ๋อแต่กี้บ่
เจ็ดปีแปดปีพุ่นเด้ยังได้เข้าโรงเรียนแหม
อ๋อ บ่เอ้า
เออ
บ่แม่นอั่นเข้าตามเกณฑ์คือซุมื้อนี้แหม
เขาตามเกณฑ์นั่นละแต่ว่าเจ็ดปี้บัดนี้คันเข้าไปแล้วเฮาพันย้ายพี่ไปกลางเทอมย้ายไปตั้งแต่บ้านดอนธาตุเปีย
โอ อื ม อืม
ไปเข้านำหมู่อยู่เพิ่นนำบ่ขึ้นชั้น
อ๋อ
อ๋อก็
เพราะว่าเจ้าเข้ากลางเทอมเด้
ย้ายโรงเรียน
โอ้ เขาเจ้าเลยบ่ให้เข้า
เออเพราะว่าพ่อใหญ่ก็สิเข้าไปมันดื้ออยู่บ้านยันโตกกไม้ เอาเขาไปยัดไปโรงเรียน
แสดงว่าตอนเด็กตอนเด็กน้อยนี่คือสิมึนเติบ
เบิดเมียง อยู่ปลายไม้พุ่นคันเครียดก็อยู่เทิงเล้าบ่มีนอนเฮียน
<laughs> ผู้น้อยกว่าหมู่ติแม่หรือจั่งใด
เพราะว่าเพิ่นเอาไปเป็นลูกเลี้ยงแหมลูกเพิ่นใหญ่เบิดแล้ว
อ๋อ
เพิ่นเอาหลานนี่ไปเป็นไปเลี้ยงซอยแม่ทั้งพี่ เพิ่นก็เว้าแล้วให้หน้าฟ้าทางก็สิแบ่งให้บ่ให้ห่วงทั้งพี่
อ๋อ อืม
พอไปเป็นลูกทั้งพุ่นแต่ว่าต้องอยู่กับเพิ่นจนเพิ่นตายเด้จังได้มูลเพิ่นเด้
ก็คือส่ำส่ำว่าเลี้ยงเพิ่นนำ
ลูกเลี้ยง เออ
อืม
คันบ่คันบ่ตายกับเขาเน่ากับขาเพิ่นบ่ให้เด้
อืม
เฮาเลยบ่ได้ทั้งพุ่นมูลได้งัวคู่นึง งัวน้อย
ก็เลยตัดสินใจกลับมาตอน
ลักหนีแล้วขึ้นฮอดบ้าน
ลักหนี แม่เคยเว้าให้ฟัง
ขึ้นฮอดพ่อฝันเด้
ฝันว่า
ฝันว่าพ่อไปเอามาทั้งพี่เพิ่นก็สิไปเอาอยู่แล้วทั้งพี่เว้ากันแต่ว่ามันผูกพันยังบ่ฮู้ ฝันว่าพ่อไปอุ้มมาหอมามาบ้านพี่เลย
อืม
ตื่นขึ้น ก็ไปหดยาหดยาก็มาก บ่ายเพิ่นก็โสกันเข้าขึ้นเล่าแล้วจังจังเดือนนี้ละ เดือนสามพุ่นเด้เข้าขึ้นเล่าทั้งพุ่นมันน่าหลาย
อืมชั่วสิเกี่ยวแล้วชั่วสิหยังแล้วเนาะ
อืมเพราะว่าเพิ่นเพิ่นบ่รถคือซุมื้อนี้มีแต่มือ
อืม
มื้ออื่นเช้าเฮาไปขายข้าวเนาะซั่น ห่วยได้ยินหมู่เว้าตัวบัดก็เลยมาบอก พ่อลุงว่าซั่นพ่อลุงคือคือคือลูกเขยพ่อใหญ่ผู้เอาเฮาไปเลี้ยงในเฮียนนั่น อื่นเช้าไปขายข้าวนำหมู่ป้าสินเด้ซั่น
อืม
เขาบ่ทันคืนมึงอย่าไปว่าซั่นสามบงมันได้สิบบาทสิบสองบาทมึงอย่าเฝ้าไปว่าซั่น
ถ้าราคาขึ้นก่อนจั่งซี้บ่
ให้ราคาขึ้นก่อนเพิ่นว่า
อืม
เด็กน้อยบ่ฟังความ เขาก็บ่ทันจก บ่ทันจกเหล้าเพิ่นบ่ให้ขึ้นเหล้าเด้
เออ
ฮ้ยได้จังหวะดึกๆอะเนาะ
<chuckles>
ไอ้กระต้าก็ถิ่มขึ้นเทิงเหล้าตักเอา
<chuckles>
ตักตั้งไว้เทิงเหล้าเด้บ่เอาลงมาเด้ลงมาเพิ่นสิเห็น
อืม
ไก่ขันโกกก็สิหกทุ่มหรือตีหนึ่งเนี่ยบ่รู้จักนาฬิกาดอก ไปตักน้ำใส่ตักน้ำเสอะอยู่หนองหนองเชีย เสียงคนลุกเลยเด้บาดเจ้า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 เลยซุ่มสิมาตลาดหนองนาคำเดี๋ยวนี้อำเภอหนองนาคำ
หนองนาคำจังหวัดขอนแก่นนี่บ่
เออหาบขวมพ่วงมาได้ล่ะ หาบมาที่ศรีบุญเลี้ยง
ฝาก อั่น ภูเวียงนี่บ่ หนองนาคำแม่นบ่
เออ นั่นล่ะหนองนาคำเดียวเนี่ยละมู่แม่หาบเขามาขายพี่เด้
อ๋อ ป๊าดโถ
หาบมา อันนี้เจ้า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 ทิมคุได้อยู่หนองเชีย ทิมทิมคุไว้หนองผู้นี้เขามามาหาบเขาขวมพ่องไปขาย
เออ
กลับ
จั่ง จั่งได้หนีได้ติ
บ่บ่ได้หนีเด้มื้อนั้น
อันนั้นคือเอาข้าวมาขาย
กลับขึ้นเมียเพิ่นตีเด้
เอ้า
บอกแล้วว่าอย่าให้ขายเขามันเลยตี
อืม
เครียดเด้อ
บัดนี้เฮ็ดจั่งใดจั่งสิได้หนีมาบัดนี้
เมืองนี้ในในในมื้อนั้นแหละมื้อรุ่นมา
มื้อนั้นเลย
มื้อมื้อรุ่นมา
มื้อรุน
เครียดพ่อใหญ่บ่จักเด้ผู้ขอเฮาไปเลี้ยงบ่ฮู้ว่าลูกเขยเพิ่นตีเฮา
อืม
พ่อใหญ่นี่ตามใจหลาน
แล้วหลังจากนั้นเดะแม่ หลังจากที่แม่
ก็มามาฮอดบ้านก็ว่ามันเฮาทบทวนขึ้นเนาะเว้าเลี้ยงมาฮอดบ้านมันก็ว่าพ่อตายแล้วก็ไปฝากนี่ล่ะ
อืม
นี่ล่ะ ชีวิตของแม่ค่ะกอละคร
แม่นอยู่
ความทุกข์ยากของของแต่น้อยนี่ไปอยู่นำเศรษฐีแต่ว่าเศรษฐีเพิ่นมีหมูเดะ
อืม
งัวเป็นร้อยควายเป็นร้อยพู้นเดะ
อืม
ต้องเลี้ยงหมูเดะต้องไปแก่น้ำเดะเอะ
ไปอยู่นำเศรษฐีก็จริงแต่ว่าก็ลำบากเติบ
อุ๊ยมันมันเศรษฐีเพิ่นบ่แม่นเศรษฐีคือซุมื้อนี้เศรษฐีมีสมบัติสมบัติคือมีงัวมีควายมีไร่มีนาซื่อ
อืม ก็ต้องเฮ็ดเวียกคือกัน
เออเฮ็ดเวียกหนักยามมื้อเช้านี่แม่แก่น้ำงัวโตดเนี่ย
อืม อืม อืม
ยามมื้อเช้าต้องต้องสองเกียนเดะสามปิดนี่ใส่เกียนนี่ได้สามสิบสองปิดน้ำมันกัดพู้นน่ะปิดใหญ่น่ะ
อืม
เอาลงไปหลุมแม่นบ่หลุมเทื่อละสองปิดเด็กน้อยน่ะ
โอ้ เดี๋ยวนะ ซึ่งตอนนั้นก็แสดงว่าเรียนบ่ทันจบ เพราะว่าแม่เรียนจบตั้งแต่
บ่บ่แปดปีเก้าปี
เพราะแม่เรียนจบปีศูนย์สองนี่แล้วแม่ก็เรียนจบทางพู้นแม่นบ่
เออ เรียนจบพู้น
พู้น
แต่กี้เว้าให้คนฟังแต่ต้นต้นน่ะว่าเจ้าของเป็นหมอลำปีศูนย์เก้า
อืม
บาดนี้หมู่ตายเขาเลยโทรมาเอ้ยแล้วล่ะเด้อว่าซั่น
เจ้าว่า เอ้า
มื้อนี้เพิ่นสิส่งสการ
เอ้า
ก็เลยว่าเออเอากูเป็นเจ้าภาพมื้อนี้มันเด้อมื้ออื่นกูสิไปเขาสิส่งสการบ่ล่ะไปเพิ่นเลยไล่ประวัติเออมเออจบโรงเรียนมาจากมันนั่นนี่พศศูนย์สองเอ้ากูก็ศูนย์สองตัวนั่นเด้
อืม ไล่ไปไล่มา ก็เลยมาคิด เออ ก็เลยมาคิดพ้อใส่เจ้าของติ
ในจังแม่นของจริงเนี่ยเนี่ยของจริงคือศูนย์สอง
<chuckles> เออ
ที่ให้ให้ข่าวมาแต่ก่อนๆบ่แม่นไปเห็นหมู่หนีเพิ่นอ่านประวัติเลยรู้จักว่าโอ้กูก็ออกโรงเรียนศูนย์สอง
อืม <chuckles> เพราะว่าหมู่ตายจั่งได้รู้
หมู่ตายจังรู้ชัดเจน
แม่นบ่
เออ
บัดนี้ย้อนกลับมาชีวิตคู่บัดนี้แม่
นั่นก็มาชีวิตกู
พ่อกับพ่อ
พ่อพ่อของลูกพ่อของอ้ายใหญ่เนี่ยเราเป็นที่ดินเด้เป็นเสมียนตาเด้
เป็นเสมียน
เออเสมียนเสมียนที่ดินจังหวัดเด้เขาเอิ้นเสมียนตาอันนี้ก็จังมามีทองเออไปสอบซี่หกบักบักหำทองทองอีหลานี่ใหญ่ๆอยู่ขึ้นรถไฟไปเด้คันขี่รถรถอันบาสแดงเพิ่นเดินได้ขี่รถบ้าน
อืออือ
เงินบ่พอถูกปานนั้นน่ะล่ะต้องขี่รถไฟมันจังสิลงไกลโรงเรียนสวนกุหลาบหม่องเพิ่นสิสอบซี่หก
อืม อยู่กรุงเทพ
เออไอ้กี่สอบสอบเรียนขันก็ต้องไปสอบกรุงเทพซี่หกเอาบักหำนี่ได้จักปีบุไปสอบซี่หกน้อยๆอยู่ปีกว่าๆหรือจังใดนี่ล่ะหรือสองปีเนี่ยจำบ่ได้ต่อมาเขาก็ย้ายแล้วไปเป็นที่ดินสกลนครที่ดินจังหวัดพุ่นเด้บ่ไป สิไปไสกูก็บ่ไป ไปปีนึงเขาก็ส่งกลับส่งรายชื่อกลับ
อืม
พอส่งมาฮอดอยู่สองเดือน เขาก็ส่งให้ไปเป็นเจ้า เอ่อที่ดินอำเภอเปียใหญ่ไม่ไป
เปื่อยใหญ่
เออ ไปอยู่เปียใหญ่นี่เล่าก็บ่ไปไปแต่ซื่อปีนึงเขาใหญ่กลับ เขาก็ลงโทษบ่ให้อยู่หม่องพัดลมเย็นน้ำหมู่เขาไล่ลงไปได้กี่ที่ดินมันฮ้อนเด้ ให้ไปอยู่หม่องหม่องหม่องอับอับอยู่ทางในไปอยู่ไสก็อยู่ขออยู่ขอนแก่น แต่งงานพศพศสิบ สิบแปด ปลายปี
พ.ศ. สิบแปด
เออ แต่งงานกับพ่อใหญ่
มีลูกเดะบัดนี้
กับมีบักหำ
ท้องพี่ใหญ่
ท้องเลย
ท้องเลยแต่งปุ๊บท้องเลย
เออพศสิบเก้าบักหำเกิดเลย เอา
<laughs>
ติดไว้บ่
ติดไวคัก
เฮ้ยบ่อยากเว้าว่า
<laughs> บัดนี้ที่ว่า พ.ศ. สิบแปดสิบเก้าแต่งแล้วก็มีลูกนี่
มีลูกดังแท้เด้
ตอนนั้นมีชื่อ ดังแล้วบ่
ดังจนว่าจะรู้ฟ้าแล้ว มาเป็นคณะเจ้าของแล้วนี่
อันนั้นคือดังแล้ว เป็นอุดมศิลป์แล้ว
เป็นแล้ว
โอ้
อุดมศิลป์แต่พ่อสอห้าร้อยสิบหกพุ่น
พ. ศ. เอาบัดนี้ย้อนกลับไปแม่ ย้อนกลับไปตอนที่ว่าอัดเทปแล้วมีชื่อเสียงเริ่มออกสายลำทั่วอีสาน ปี พ.ศ. ใด ออกมาออกมาจากสามัคคีรุ่งนครไป
แม่ว่าแม่นสุ บ่ดังอยู่สามัคคีดี
ดังอยู่สามัคคี
ปีเสียพันหลายๆมันปีอะไร นั่นล่ะ ปีปีฝรั่งมาอยู่เมียงอุดรหลายๆเขาจ้างคนไทยไปเป็นทหารเสียพัน
อ๋อปี ทหารเสือพราน
สิไปเสียพันก็สั่งแม่ไว้ แม่ตายเขาอีนี่เด้อมาล่ำ เอาอี
สั่งความไว้
เออ อีนางเอี่ยนี่ ล่ำ นางเอี่ยเด้แล้วปลาบูทองเด้
อ๋อลำเรื่องอั่นปลาบู่ทอง
เออ บ่ตาย
ชื่อเสียงแรกเริ่มที่แม่มีชื่อเสียงก็คือปลาบู่ทอง
นี่ล่ะปลาบูทอง อืม
แม่รับบทเป็นนางเอื้อย
นางเอี่ย
ซึ่งเป็นตัวโกง
ว้ายนางเอกตัว
นางเอื้อยนางเอก
อ้าวติ อ้ายบ่เป็นตัวโกง
อืม อีอ้ายอีอ้ายอีอี เป็นลูกเมียน้อย
บ่ โอ
ลูกเมียน้อยมีส้องคนนางอ้ายนางอี ลูกเมียหลวงนางเอี้ย
โอ
ลูกแม่คณิษฐาน่ะ
้ เอื้อยนี่เป็นนางเอก
เออ เป็นนางเอก ลูกเมียหลวง
อืม
อืมจังดอก
อยู่สามัคคีรุ่งนคร
อยู่ดังดังนะคนนุ่งสินบ้านมันเด้
อือ ๆ
ออกเรียนแล้วก็แก้สิเรียนอยู่เด้มามาเรียนล่ำนี่ก็แก้สิเรียนได้ฮ้อน
ก็คือยังเด็กน้อยอยู่
กะกะน้อยยังได้นมตุ้มแล้ว
อ้าวติ เอาความเป็นสาว ความตั้งใหม่โตขึ้นใหม่
ความความเป็นสาวแต่ว่าหังความขี้ดื้อนะคนแต่กี้มันบ่ใครสนใจเสียผ้าปานใดเด้
เออ
ได้จังหวะก็แก้เรียนเลยเด้
บัดนี้ พร้อมสิถามนี่คือสามัคคีรุ่งนครนี่ดังเรื่องหยังแหน่ จำได้บ่
เริ่ม ปลาบูทอง
ปลาบู่ทอง
ปลาบูทองเราก็มานั่งอ้วนจูฟ้าเลย
ปูรูนางอั้ว
เออ
นะ
คัก
ดังคัก
ดังบ่มีลงเลยตั้งโตมาปลาบูทองก็ต่อนั่งอัวเลย
อืม
พอต่อนั่งอัวมันก็ อาจารย์ชัยชนะเด้เป็นผู้ประพันธ์สองเรื่องนี่
อาจารย์ชัยชนะมีชื่อเต็มเพิ่นบ่
ชัยชนะถวิลไพร
อาจารย์ชัยชนะ ถวิลไพร
เออเพิ่นเป็นลูกครูใหญ่ ลูกผอโรงเรียนบ้านหนองหิน
อันใดน้อ
บัดนี้ เออ เอาปิดอันนี้ก่อน
เอาเลยค่ะ ดูตัดได้อยู่
เออ ไอ้แมว เด็กมันไปทางโน้นอยู่